พ่อบ้านหุ่นหมี ครับพ่อพี่น้อง บักม่วงพ่อบ้านหุ่นหมี เป็นหมากแล้วนะครับ ปลูกได้เวลาประมาณ สองปีนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีข้าวโพด กินเบิดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเหลืออีกสองทับตัวเดียวเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวมันนะครับ นี่บรรยากาศยามมื้อคืนของบ้าน ไอ้บ้านพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเด้อ พอดีมื้อนี้เพิ่งเลิกงานครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อพ่อกับพ่อบ้านหุ่นหมีในรอบดึกนะครับเนาะ พอดีเวลาตอนนี้ที่ไทยคลิปอยู่นะครับเป็นเวลาสี่ทุ่มเนาะ พอดีพ่อบ้านหุ่นหมีเพิ่งเลิกงานมานะครับ พอดีก็เลยว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเป็นกับข้าวง่ายๆเนาะมื้อนี้เมื่อกี้ก็เลยไปถ่าย บรรยากาศสวนนะบักม่วงกำลังจับหมากนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีเทกับข้าวอิหยังที่แสนง่ายแต่ว่าคนอีสานเข้ามากินนะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมเบิ่งเนาะนะครับสิพามากินแซ่บๆนะครับเฮ็ดแล้วแล้วสิพากินพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ จังไดอ่ะไปเบิ่ง อาหารชนิดนั้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะว่าอาหารที่พ่อบ้านหุ่นหมีเบลนั่นคือหยัง <laughs> มื้อนี้ครับอาหารง่ายๆเนาะในรอบดึกสี่ทุ่มนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาตำ ส้มตำกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตำลาวบ้านเฮานี่แหละครับนะครับ บักฮุ่งนี่เนาะ แม่ของผมเนี่ยได้ฝานมาให้เรียบร้อยเนาะผมก็เลยว่าจะมาตำกินเองนะครับ พอดีมื้อนี้กับข้าวก็บ่มีหยังก็เลยอ่ะคิดออกว่า บักฮุ่งอยู่หวนอยู่สวนก็พอดีแซ่บแล้วกรอบๆเนาะครับเนาะใหม่ๆอยู่สวนเลย นะครับก็เลยอยากมามาตำส้มตำกินกับ ลวกเส้นมาม่านะครับเนาะจังไดตำแล้วๆมื้อนี้พากินแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเริ่มตำกันเลยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ เริ่มกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตำบักพริกก่อนนะครับเนาะบักพริก มื้อนี้กินผู้เดียวนะครับก็เลย ตำเผ็ดจักหน่อยนะครับ อ่ะใส่กระเทียมพร้อมกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาว่ากระเทียมก็ได้เนาะ โป่งโด้งเลยนะครับ พอดีอยู่สวนนะครับ บักทั่ว กำลังพอดีกินเนาะพ่อพี่น้องเนาะแซ่บๆนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็เลยใช่ไหมตำใส่น้ำกันน้ำมือนี้เนาะ บรรยากาศตอนสี่ทุ่มพ่อพี่น้องเอ้ยผมก็กลับมาจากเฮ็ดงานครับ จะตำบักทั่วแหลกก่อนนะครับเนาะ เกลือเกลือครับ บักกอกครับ ใส่บักนาวจังหน่อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สมจังหน่อยครับ บักเขือเครือพ่อบ้านพวกนี้พอปาดเด้อเพราะเป็นลูกบักเขือเครือน้อยอยู่แล้วครับ คอย อันนี้เอาเนาะ น้ำปลาแดกต้มครับ สองตะพีน้องพ่อพี่น้องเนาะ น้ำปลาครับ ผงชูรส พ่อบ้านเพิ่งมีมากบานยังน้อยนะครับแต่ได้ใส่น้ำตาลน้ำจังน้อยเนาะเพื่อพี่น้องเนาะ ตามแล้วจะว่ามีใส่น้ำตาลจังน้อยเด้อนะครับ แล้วก็มาคนเครื่องให้เข้ากันก่อนเนาะ นะ เครื่องเข้ากันแล้วแล้วนะครับเนาะบัดนี้เอาเส้นใส่ครับพ่อพี่น้อง กินผู้เดียวได้ครับนี่เต็มซ้ำเลย เดี๋ยวเราจะชิมมันก่อนก่อนนะครับเนาะ เรียบร้อยครับพ่อพี่น้องตำบักหุ่ง แล้วแล้วบัดนี้เขา มาลวกมาม่าเนาะครับพ่อพี่น้องเปิดไฟเต็มที่เท่าที่มากครับให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะค่อยเส้นมาม่ามาใส่เนาะครับเนาะ ครับพอไปพี่น้องน้ำเดือดแล้วนะครับเนาะ ในสูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นเนาะครับเนาะน้ำเดือดปุ๊บนี่พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอามาม่าใส่นะครับ วันนี้ มาม่าสองซองเด้อพ่อพี่น้องเด้อนะครับ ยี่ห้อยังกระเบิงเอาเนาะครับ เสร็จแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็จะปิดไฟเลยนะครับนี่คือสูตรพ่อบ้านหุ่นหมีเด้อ การลวกมาม่านะครับ สิประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ก็สิทีมไว้จะข้าวนะครับให้มันเสร็จมันหนุ่มนะครับ เส้น มาม่าเริ่มนุ่มแล้วนะครับเนาะ เนี่ยครับสูตรลวกมาม่าพ่อบ้านหุ่นหมีหรือสีต้มนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีกระเทียมจังสี่ เนาะคือข้างน้ำให้มันเดือดก่อนนะครับแล้วก็ปิดไฟนะครับเอามาม่ามาใส่ เส้นจังสิบ่เปื่อยโพดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาออกจากน้ำร้อนกันเนาะครับเนาะตอนนี้เนาะ นี่ครับ เอาน้ำร้อนออกแล้วก็สินุ่มๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะกินแซ่บๆนะครับบัดนี้เนาะ นะครับหน้าตามาม่าสองห่อครับพ่อพี่น้อง นี่แหละเนาะ มาม่ากับตำหุ่งนะครับพ่อพี่น้อง อ่ะเสร็จแล้วนะครับพ่อพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวไปแซ่บๆน้ำกันนะครับเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีจะไปกินข้าวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะไป สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะครับหน้าตา ตำบักหุ่งนะครับ เส้นลวกเส้นมาม่านะครับเนาะ นี่เด้อของแถมนะครับที่มีฮอทดอกพร้อมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ รอบเดือนครับตอนนี้ประมาณตามแล้วๆนี่ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนาะพ่อพี่น้อง สิมีผักกับก็คือ ง่ายๆเนาะ ผักเกษตรบ้านเฮาเนี่ยแหละครับเนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับพ่อพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับเด้อมีติ๊บข้าวครับเด้อพ่อพี่น้องมีข้าวเหนียวแซ่บๆนะครับ มาพี่น้อง นี่แหละครับตามภาษา พนักงานเงินเดือนเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานเลิกเด้อ แล้วที่ สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกินนะครับพ่อพี่น้อง กว่าสิกินข้าวแต่ละมื้อกว่าสิได้นอน ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าครับ ขอฝากจังหน่อยพ่อพี่น้องมื้อนี้หิวครับ เส้นมาม่าก็ลวกเหนียวๆนุ่มๆครับ บรรยากาศก็อยู่ในห้องคือเก่าเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้ ตากล้องก็บ่อยู่ครับ มื้อผู้ใดเฮ็ดกับข้าวไปให้กิน ก็เลยได้มาหาแนวกินง่ายๆจากพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดเป็นคืออย่างพ่อบ้านหุ่นหมีบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานมาดึกๆเนาะครับเนาะ บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้มากินดึกๆ บ่มีเส้น บ่มีเส้นข้าวปุ้นเราก็ใส่เส้นมาม่าแทนเขียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แซ่บคือกันครับ ว่าแต่อย่าลวกไอ้ลวกเปื่อยโพดเนาะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย <coughs> บ่ค่อยได้กินข้าวยามมื้อแลงอะครับบ่ค่อยได้กินข้าวตะเว็นดอกพ่อพี่น้อง ก็สิมากินค่อยส่วนมากก็สิกินเวลานี้แหละครับ สามทุ่มแหน่สี่ทุ่มแหน่ บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้เนาะครับเนาะ <coughs> เบิ่งแนวกินแต่ละอย่าง ตำบักหุ่งใส่บักถั่วแต่แซ่บครับพี่น้อง หิวหลายครับเดือแค้น ฟ้าวหลาย เส้นมาม่าลวกสูตรพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะนุ่ม บ่ว่าแต่ลวกนะครับพ่อพี่น้อง เฮาสิต้มกินธรรมดาจั่งซี้ก็แซ่บนะครับเด้อ ต้มน้ำร้อนๆเนาะทวนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำร้อนๆให้มันฟดแล้วนะครับเอามาม่าใส่แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ พอดีนุ่มแซ่บ กับถามันอ่อน กินแน่ก็เริ่ม เริ่มอิ่มเริ่มอันนี้ได้พี่น้องกัน ผสมหิวนะครับเนาะ ใจเถื่อ โอ้ยเหงื่อกระดา เผ็ดผมให้พี่น้องเอ้ยบัด เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ เอามาสองห่อครับ กินผู้เดียวนี่แหละเฮ็ดน้ำหิวผมไม่นั่ง เขาเอิ้นว่าเฮ็ดน้ำหิว เฮ็ดหลายๆกินผัดเหลือเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มาม่าสองห่อเกลี้ยงตับ ลูกชิ้นเบิดไปแล้วสองใหม่เพื่อน นี่แหละเนาะเขาว่าคนหิว มันหน่อยเลยเนาะรอบนี้ผักกระทะเป็นง่ายครับ มาม่าสองห่อห่อบิ๊กนะครับห่อ สิบสองบาท บอลห่อน้อยห่อละหกบาทเนี่ย ผักเกษตรบ้านเฮานี่ก็อ่อนๆพอดีเลยครับพี่น้อง ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับแต่พ่อบ้านหุ่นหมีมักกินอ่อนๆจังซี่ บ่มักกินแก่บ่มักกินเม็ดมันไหมครับ มักกินเป็นหมากจังซี่เนาะ เพราะว่ามันมีว่ามันแซ่บกว่านะครับ คุยกับตำหุ่งสิเนาะ พอดีเสร็จมาม่าเบิดแล้วครับพี่น้อง ก็แซ่บพอกันนะฮะ กินตำบักหุ่งบ้านเฮาพี่น้อง ใส่ซอสกินบ่ค่อยแซ่บปานใดไหมครับ เนี่ยมีผักเกษตรครับเพิ่นเห็น คุยเนาะ แซ่บครับ สไตล์บ้านเฮานี่แหละผมพี่น้องแซ่บที่สุด แต่ว่าต้องล้างมือล้างหยังก่อนเด้อครับเด้อ ล้างมือสบู่อย่างดีเนาะ พอดีก่อนที่มาถ่ายตัวกินเนี่ย พ่อบ้านมีล้างแล้วนะครับบ่ได้บ่ได้ถ่ายเบิ่ง กินอิ่มกะห้าทุ่มพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยกดไตย้อนบัด คักเนาะ ชีวิตการทำงานแต่ละมื้อจันทร์ฮอดศุกร์พ่อพี่น้อง คะแนนแต่เสาร์อาทิตย์พักครับ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วครับบัดนี้ บ่เบิด กินผู้เดียวเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่ามาม่าสองห่อ มาม่าห่อใหญ่ไหมครับห่อแพ็คใหญ่ สองห่อเบิดเลย ลูกชิ้น ซื้อมาหกไม้กินเบิดไปสามไม้ ครับ ซุมนี้เดี๋ยวเอาใส่ช่องฟรีซ แล้วค่อยเวฟอุ่นกินอีกทีนึงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กินไปกินมากับเผ็ดครับ จังใดครับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมื้อนี้อาจจะบ่ได้ไปเฮ็ดอาหารเป็นอย่างยากเนาะ จะเป็นอาหารง่ายๆแต่ว่าพอดี พ่อบ้านหุ่นหมีบ่มีแนวกิน นะครับก็เลยมาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดให้กินแซ่บๆเบิ่งไปนำกันก็เออมีลูกชิ้น เนาะมีมาม่านะครับมาม่าก็เบิดสองห่อเนาะ กับ ผักกระเฉดบ้านเฮาผักกระถินนะครับ แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้องนะครับจังใดคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากช่อง YouTube พ่อบ้านหุ่นหมีเพจพ่อบ้านหุ่นหมีนำด้วยนะครับเด้อขอบคุณนะครับสวัสดีครับ